สวัสดีค่ะทุกท่าน ในวันนี้ภาษาอังกฤษสำหรับกฎหมาย and more Duangden นะคะ ก็จะมาพูดในส่วนของคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับกลุ่มคำที่เป็น word families หรือคำกลุ่มที่เป็นบัญชีเครือญาติที่ใช้คล้ายๆกันนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้คำแรก legal เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าทางกฎหมาย เกี่ยวกับกฎหมาย มีความหมายเท่ากับ lawful คำที่สองค่ะ legally legally แปลว่าโดยชอบด้วยกฎหมาย ตามกฎหมาย โดยถูกต้องตามกฎหมาย เป็นคำกริยาวิเศษหรือ adverb ค่ะ คำที่สามนะคะ คือคำว่า legality legality เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความชอบด้วยกฎหมายนะคะ มีอีกคำหนึ่งที่เป็นกริยาของกลุ่มของ word family กลุ่มนี้ที่เกี่ยวกับกฎหมายก็คือคำว่า legalize legalize แปลว่าทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ฉะนั้นทั้ง สี่ คำนี้ที่เราได้ฟังตรงนี้นะคะ มันจะมีความหมายใกล้เคียงกันเวลานำเอาไปใช้ในการแปล เพียงแต่ว่าความต่างมันจะเอาไปเขียนในตำแหน่งที่แตกต่างกันตามหน้าที่ของมัน ซึ่งเราเรียกว่าชนิดของคำ ดังนั้นชนิดของคำเนี่ยจึงมีความสำคัญในการเอามาใช้ในการที่จะเอามาแต่งประโยคให้ได้เกิดความเข้าใจ นอกจากเรื่องของชนิดของคำที่เราจะต้องรู้แล้ว เราต้องรู้ด้วยว่าตัวของกาลหรือ tense ที่จะเอามาใช้ในภาษากฎหมายส่วนใหญ่จะเป็น tense ไหนนะคะสำหรับในตัวบทกฎหมายเองนะคะ ส่วนที่เป็น tense ที่น่าสนใจที่ใช้บ่อยก็คือส่วนที่เรียกว่า present simple tense นะคะ หรือว่าเป็นปัจจุบันกาล กฎหมายมักจะเป็นปัจจุบันนะคะ หรือถ้าเป็นการเขียนในเชิงวิจัย หรือการเขียนในลักษณะที่เป็นบทความที่ผ่านมาแล้ว ก็จะเป็น past uh, simple tense นะคะ หรือว่าอยากจะเล่าเรื่องเรื่องราวที่มันเพิ่งเกิดขึ้นและจบลงไม่ระบุเวลา อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ present perfect tense แบบนี้เป็นต้นนะคะ tense ในกฎหมายก็จะมีใช้ไม่มากนักนะคะ หรือว่าถ้าเป็นบทความวิชาการ ถ้าพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือในส่วนของกฎหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ future simple tense อันนี้เราจะต้องรู้โครงสร้างเบื้องต้นนะคะ และโครงสร้างที่นิยมใช้มาก ๆ เลยในภาษากฎหมายก็คือ passive voice หรือว่าประธานถูกกระทำนะคะ รวมไปถึงการเขียนประโยคเบื้องต้นอาจจะไม่ใช้คำในส่วนของถูกกระทำอาจจะใช้เป็นประธานทำกริยาเองที่เราเรียกว่าในส่วนของ active voice ก็ได้ เรารู้จักคำทั้ง สี่ คำแล้วได้แก่คำว่า legal ที่แปลว่าทางกฎหมายนะคะคำว่า legality เป็นส่วนของกริยาวิเศษที่แปลว่าโดยชอบด้วยกฎหมายตามกฎหมายหรือโดยถูกต้องตามกฎหมายแล้ว หรือคำว่า legality แปลว่าความชอบด้วยกฎหมายซึ่งเป็นคำนาม และสุดท้ายส่วนที่เป็นกริยาคือคำว่า legalize ซึ่งแปลว่าทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานมันบ้างว่ามันใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำศัพท์ในกลุ่ม word families หรือว่าเขาเรียกอาจารย์ขอเรียกคำว่าบัญชีเครือญาติแล้วกันนะคะ ให้นึกถึงภาษากฎหมาย ก็เหมือนเราทำบัญชีเครือญาติในกฎหมายลักษณะมรดกค่ะ จะได้จำง่ายๆสำหรับถ้อยคำนี้ เรามาดูคำแรกก่อนคำว่า legal legal เป็นคำคุณศัพท์นะคะ คราวนี้เราจะเอา legal มาวางไว้ในโครงสร้างประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นอาจารย์ยกตัวอย่างว่า In many countries, abortion is legal. คำนี้แปลว่าในหลาย ๆ ประเทศนะคะ การทำแท้งเป็นสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคำว่า legal เป็นคำคุณศัพท์ถูกไหมคะ มันตามหลังในส่วนของกริยา กริยาในที่นี้ที่เรามักจะเห็นใช้คู่กับในส่วนของคำคุณศัพท์เสมอก็คือ verb to be นั่นเอง verb to be เป็นกริยาที่ต้องตามหลังด้วยคุณศัพท์เสมอนะคะ โดยหลักนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อสังเกตง่าย ๆ ตัวอย่างประโยคที่ สอง กันบ้างนะคะสำหรับการใช้ legal ในฐานะที่เป็น adjective ขยายในส่วนของคำนาม Intention to create legal relations is defined as an intention to enter a legally binding agreement or contract. ในส่วนของประโยคนี้จะมีคำสองคำที่น่าสนใจคือคำว่า legal ซึ่งแปลว่าทางกฎหมายหรือเกี่ยวกับกฎหมาย และคำว่า legally ซึ่งเป็นคำกริยาวิเศษที่ใช้ขยายกริยานะคะ เรามาดูในส่วนแรกก่อน Intention to create legal relations is defined คำนี้แปลว่า ความมุ่งหมายที่จะก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ถูกให้คำนิยามว่า อันนี้คือส่วนที่เป็นส่วนแรก เราจะเห็นว่าคำว่า legal relations เนี่ยคำว่า legal มาขยายคำว่า relations นะคะ แปลว่าความสัมพันธ์ในทางกฎหมาย แต่ภาษากฎหมายมันมีคำว่าความสัมพันธ์ในทางกฎหมายที่มีคำเฉพาะที่แปลเป็นไทยได้ว่า นิติสัมพันธ์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็มีส่วนขยายว่า an intention to enter a legally binding agreement or contract มันให้ความหมายเอาไว้ว่า เป็นความมุ่งหมายที่จะเข้าทำความตกลง หรือสัญญาที่มีผลผูกพันในทางกฎหมาย จะเห็นได้ว่าคำว่า legally นั้นขยายคำว่า binding นะคะ ซึ่งมันจะไม่ได้ขยาย agreement ตรงๆ ถ้าเจอคำว่า agreement จริงๆ มันจะต้องขยายด้วยคำคุณศัพท์ แต่คราวนี้มันต้องการจะขยายวลี ดังนั้นคำที่สามารถขยายวลีได้ก็คือในส่วนของคำกริยาวิเศษนั่นเอง จึงเอา legally มาขยายหน้าคำว่า binding เป็น legally binding agreement ในส่วนนี้ ประโยคนี้จึงแปลเต็มๆได้ว่า ความมุ่งหมายที่จะก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ ให้นิยามไว้ว่า เป็นความมุ่งหมายที่จะเข้าทำความตกลง หรือสัญญาที่มีผลผูกพันตามกฎหมาย จะสังเกตได้ว่าโครงสร้างประโยคโครงสร้างนี้จะเป็น passive voice คือใช้คำว่า is defined is defined define จะเติม ed ลงไปนะคะ ในส่วนนี้เพื่อบอกว่าถูกให้ความหมายว่าไม่ได้ให้ความหมายด้วยตัวเอง ประโยคต่อมานะคะ คือในส่วนของคำที่มีคำว่า legally หรือการใช้คำส่วนของกริยาวิเศษมาใช้เป็นส่วนขยายของกริยาหรือคำคุณศัพท์ เช่น The law will be legally enforceable as from May next year.
ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าประโยคนี้เป็นส่วนของ future simple tense นะคะ เพราะมีคำว่า will แล้วก็ตามด้วยกริยาแท้ ซึ่งในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าประโยคนี้ใช้ be enforceable คือมันตามด้วยคำคุณศัพท์ พอมันเป็นคำคุณศัพท์เนี่ย ถ้าเราอยากจะเอาคำไหนมาขยายคุณศัพท์ คำที่สามารถขยายคุณศัพท์ได้ก็คือคำกริยาวิเศษนั่นเอง ในประโยคนี้จึงถูกขยายด้วยคำว่า legally legally enforceable แปลว่าสามารถบังคับใช้โดยชอบด้วยกฎหมาย ในประโยคนี้จึงแปลว่า กฎหมายนี้จะบังคับใช้ได้ตามกฎหมาย นับแต่เดือนพฤษภาคมปีหน้า เรามาดูตัวอย่างประโยคต่อไปกันดีกว่าค่ะ ในส่วนนี้ขอยกตัวอย่างในส่วนของ contract law หรือว่ากฎหมายลักษณะสัญญาบ้างนะคะ เป็นประโยคสั้นๆ ที่มักจะเจอบ่อยๆ ในวิชาสัญญาหรือนิติกรรมสัญญานะคะ เช่น The contract is legally binding. The contract is legally binding แปลว่าสัญญานี้มีผลผูกพันตามกฎหมาย จะสังเกตได้ว่าการใช้งานในประโยคนี้นะคะ จะเห็นคำว่า legally นั้นอยู่ถัดจาก verb แท้คือ is และนำหน้าคำที่มันขยายคือคำว่า binding นะคะ สังเกตในส่วนนี้ในการวางโครงสร้าง แม้จะเป็นโครงสร้างสั้นๆ อย่างง่ายๆ ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ประโยคต่อไปค่ะ คือประโยคที่เป็นการใช้คำว่า legality นะคะ ตัวอย่างเช่น The principle of legality in criminal law assures that no defendant may be punished arbitrarily or retroactively by the state. ในประโยคนี้แปลว่าหลักความชอบด้วยกฎหมายในกฎหมายอาญา รับรองว่าจำเลยจะไม่ถูกลงโทษตามอำเภอใจ หรือมีผลย้อนหลังโดยรัฐนะคะ ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่ายังคงใช้ passive voice อยู่เลยนะคะสำหรับ no defendant may be punished ในส่วนนี้แปลว่าตัว defendant ก็คือจำเลยที่เป็นประธานที่ถูกกระทำว่าจะไม่ถูกลงโทษนะคะ จำเลยจะไม่ถูกลงโทษ และมีส่วนขยายอีกคือส่วนกริยาวิเศษคือคำว่า arbitrarily แปลว่าโดยอำเภอใจ และมีคำว่า retroactively ซึ่งแปลว่าที่มีผลย้อนหลังมาขยายลักษณะการลงโทษตัวนี้ด้วยนะคะ สังเกตว่าในส่วนของคำกริยาวิเศษสองคำนี้มันจะอยู่ท้ายกริยา ซึ่งใช้คำว่า be punished นั่นเอง จะแตกต่างจากโครงสร้างประโยคเมื่อกี้ ในประโยคนี้มันเป็น present simple หมดเลยนะคะ แต่ด้านหน้าของคำว่า assures นั้นเป็นส่วนที่เป็น present simple tense ที่เป็น active voice นะคะ และสังเกตว่า assures นั้นเติม s เนื่องจากในส่วนของคำว่า principle หรือ the principle ซึ่งเป็นประธานหลักของประโยคเนี่ยเป็นเอกพจน์นั่นเอง โครงสร้างนี้ในส่วนของประธานจะเห็นได้ว่ามันยาวมากๆเลยนะคะ คือใช้คำว่า the principle of legality in criminal law ซึ่งตัวนี้เราจะต้องหาประธานที่แท้จริงให้เจอ ประธานที่แท้จริงของประโยคคือคำว่า the principle ซึ่งแปลว่าหลักกฎหมาย ส่วนคำว่า of legality in criminal law นั้นเป็นส่วนขยายนั่นเอง นี่ก็คือตัวอย่างที่น่าสนใจในส่วนของการใช้คำว่า legality ในประโยคต่อไปซึ่งเป็นประโยคสุดท้ายของวันนี้นะคะ Abortion was legalized in Northern Ireland in October twenty nineteen. การทำแท้งถูกทำให้ชอบด้วยกฎหมายในไอร์แลนด์เหนือในเดือนตุลาคม คศ สองพันสิบเก้า นั่นเอง นี่ก็คือตัวอย่างของคำศัพท์ในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ สวัสดีค่ะ